ค่ะวันนี้นะคะ กลับมาเจอคุณอีกแล้ว วันนี้เราจะมา รีวิวของใหม่ ที่จริงอ่ะมันมีชิ้นหนึ่งที่มันไม่ใหม่หรอก เราเคยใช้แล้วนะคะ แล้วก็มีซื้อตัวหนึ่งมาลองด้วย แล้วเราจะทำเป็นแบบว่าลองใช้ให้เห็นแบบเต็มๆ แล้วก็ความรู้สึกเป็นยังไง เราก็จะพูดเหมือนอารมณ์ get ready ready with me อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยว่ามันดียังไง เดี๋ยวเราจะแกะกันเลยนะคะ แกะสดๆเลยแล้วก็ลองเลย อันนี้จะเป็นตัวเหมือน cleansing เป็นเนื้อครีมนะคะ อันนี้ของ The Face Shop เป็นเหมือนว่าที่เช็ดความทำความสะอาดหน้านะ แต่เป็นเนื้อครีม ที่เราซื้อตัวนี้มันลองเพราะว่า อ่า ตัวเนื้อบาล์มของไวลาโคที่เราเคยใช้อยู่ประจำเนี่ย มันจะหมด เราก็เลยแบบเฮ้ย เราอยากลองอะไรที่แบบ เออ หาอย่างอื่นมา ลองว่าเป็นมียี่ห้อไหนบ้างเป็นตัวแทนที่ดีแล้วเห็นว่าคือเราใช้ของเอ่อลายเนี้ยถูกแล้วใช้เป็นโฟมนะคะ เรารู้สึกชอบ เราก็เลยเออ ลองดูอันนี้มันจะเป็นเหมือนเนื้อครีม โอ้ปิดฝาด้วยอะแป๊บหนึ่งนะ กระปุกใหญ่มากเลยนะ กระปุกหนึ่งสองร้อยเก้าเก้าค่ะ อันนี้ก็ถ้าใครอยากลองว่าเป็นยังไง ดูดิเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะป้ายจากตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าเราจะลองว่ามันทำความสะอาดได้ดีขนาดไหน เป็นเนื้อครีมนะคะ ไม่ใช่เนื้อบาล์มถ้าเป็นแบบว่าเออ เนื้อบาล์มของเวลาโคเราก็ชอบนะ เราเอาเราเอาจริงๆเราชอบอันนั้น เพราะว่ามันล้างสะอาดอะไรเงี้ย เราก็อยากหาอะไรที่ตัวตายตัวแทนที่ถูกกว่า ก็เลยลองนะว่าดีไหม แบบปุ๊บนะคะ วิธีใช้คือนวดเบาๆ แล้วมันจะกลายเป็นน้ำมันเองของมันนะคะ เฮ้ยเนื้อสัมผัสดีมาก แบบให้อารมณ์เหมือน เหมือนเราทาแบบว่าตอนแรกมันเป็นเนื้อครีม แต่พอละลายแล้วมันเหมือน เหมือนอารมณ์แบบเนื้อบางที่ละลายกลายเป็นน้ำมันอะแล้วมันเบามากเลยอะมันไม่หนักหน้า เดี๋ยวดูว่ามันล้างสะอาดขนาดไหน ได้อยู่นะ เสร็จแล้วนะคะ แต่เราจะที่จริงเราจะล้างหน้าแต่ด้วยความที่ว่าเราถ่ายแบบนี้ไม่สามารถล้างได้ เราก็จะใช้ตัวแบบทิชชู่เช็ดเครื่องสำอางนะคะ อันนี้เป็นของ The Face Shop ที่เราเคยใช้หมดแล้ว เราซื้อใหม่เพราะหมดนะคะ ตัวนี้ดีมากๆ สองร้อยเก้าสิบเก้า เช่นกัน เดี๋ยวแกะใช้เลย แล้วก็จะพูดถึงว่าอันนี้มันดียังไง กระดาษเช็ดเนี้ยตอนแรกมันเออของ The Face The Face Shop มันมีหลายสูตรหลายอย่างหลายประเภทนะ แต่เขาบอกว่าถ้าเป็นแบบว่าใช้ทุกวันแล้วก็เช็ดทุกวันประจำอยากให้สะอาดด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็แบบทำให้มีสารสกัดบำรุงถนอมผิวในตัวด้วย แล้วผ้ามันก็จะโอเค ก็ใช้นี้อันนี้สองสองชิ้นติดกันเท่าไหร่เดี๋ยวใช้ที่ละแผ่น เราใช้แล้วรู้สึกเออมันดี แล้วมันกลิ่นมันจะให้สัมผัสแบบสมุนไพร มันจะทำจากใบไม้ต้นไม้สมุนไพรมีอะไร หลายชนิด ซึ่งเราก็จำไม่ได้แล้วว่ามีอะไรบ้าง แต่เรารู้สึกว่าเออมันสะอาด แล้วมันทำให้หน้าเราไม่แห้งตึงด้วย เนี่ยที่สำคัญเลย เราก็จะเช็ดให้ดูเลย ว่า work ขนาดไหน นี่หน้า คนจะเห็นในหน้าสภาพหน้าสดนะคะ โอเคนะ เฮ้ย work work มากเลยอ่ะ รู้สึกหน้านิ่ม ดีมาก แปลว่าตัวเนื้อ balm นี้ดี work นะคะ แต่ลองลองวันไหนจะลองใช้แบบว่ากับล้างหน้านะคะก็อันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ ไม่มีอะไรเลย แล้วก็จะมาพูดถึงว่าดียังไง แล้วอันไอตัวแผ่นแผ่นแผ่น ชูปีกอันนี้นะคะ มันมีรู้สึกมันมีขายสองสองสองขนาดก็คืออันนี้มันเจ็ดสิบชิ้นสองร้อยเก้าเก้าแต่ไม่รู้ว่าอันเล็กกว่านี้ราคาเท่าไหร่จำไม่ได้เหมือนกันนะ แต่เราใช้แบบเออใช้นี่ดี work มันเป็นผ้าที่แบบไม่บาดหน้าเลย ไม่บาดเลย แล้วมันให้ความรู้สึกว่าสะอาด สะอาด แล้วก็เป็นให้ความรู้สึกแบบว่าบำรุงไปนี้ด้วย แบบถนอมผิวแล้วก็บำรุงไม่บาดหน้าให้หน้าชุ่มชื้น ไม่แห้งตึง อันเนี้ยรับประกันว่าไม่แห้งตึงแน่นอน เพราะเราใช้รู้สึกว่าเฮ้ยมัน work เพราะว่าส่วนตัวเราเป็นคนผิวไปทางแบบ ธรรมดาค่อนแห้ง ธรรมดาผสมแห้งแบบแห้งอ่ะเออ มันก็จะเป็นบ่อย แล้วก็ใช้ work แล้วบอกตรงๆนะ อันนี้พูดจากใจเลยว่าผ้าเขาอะให้ความรู้สึก นิ่มนิ่มกว่าของยี่ห้อที่ว่าคนฮือฮาว่าเอ้ยมันไม่แพงของ ซอฟเน่ อันนี้พูดอันนี้เราพูดแบบว่าไม่เกี่ยวเพราะว่าอะไรนะ เราเคยใช้มาก่อนแล้ว เราพูดตรงๆว่ามันสำหรับความรู้สึกเรามันยังไงนะคะ ก็อย่างที่บอกเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมัน work work กว่า เราชอบแบบนี้ก็เราชอบเนื้อสัมผัสหน้าผ้าแบบนี้มากกว่า แล้วก็ให้ผลลัพธ์โอเคกว่า สะอาดบำรุงตัวหน้าไม่แห้งตึง work ค่ะ ถ้าถามว่าราคามันแพงไหม เราว่าไม่แพงนะสองร้อยเก้าเก้า เจ็ดสิบแผ่นแบบหูใช้ได้แบบ ถ้าคนไม่ได้ใช้แบบใช้บ่อยอะแต่ใช้แบบใช้เรื่อยๆอะก็สมควรที่จะมีมันไม่แพง เพราะว่าเราเคยซื้อของซอฟแน่มันแค่กี่แผ่นนะจำไม่ได้อะรู้สึกไม่ถึงเจ็ดสิบอะ แต่ ถ้าไม่ลดอะมันราคาอยู่ร้อยเจ็ดสิบห้าคือรู้สึก ร้อยเจ็ดสิบห้าหรือห้าสิบสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้นะคะ แต่แบบรู้สึกมันแพงอะแบบเดียวก็ใช้หมดแล้วอะแล้วอย่างเราใช้บ่อยไง ก็เลยรู้สึกว่าเออนี่มันโอเคกว่า เรา work เนี่ยหน้าหน้าสภาพหน้าสด โอเคนะ เราให้ความรู้สึกหน้านิ่มมากเลยอะอันตัวเนี้ย ตัว balm นะคะ มาปิดฝาก่อนตัวเนี้ย เพราะโลโก้ฝามัน <laughs> โลโก้ โลโก้ของมันอยู่ฝานี้ค่ะ ตัวนี้นะ ไปซื้อกันฮะ เป็นกระปุกมันเนี่ยเฮ้ย work work มาก รู้สึกชอบ เริ่มชอบ อาจจะแบบแนว เรารู้สึกว่าตั้งแต่เราลองใช้สกินแคร์แล้วอะมันของ The Face Shop เราชูของ ของเกาหลีด้วยมั้ง ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย The Face Shop สกินแคร์นี่คือแบบ ยอมเลยว่าว่ามันดีแน่นอน เราชอบเรารู้สึกผลลัพธ์ work มาก มันให้แบบ เออ มันเห็นชัดจริงๆว่าเฮ้ยหน้ามันดีขึ้นแล้วหน้ามันจะแบบดีอ่ะ ดี <laughs> พูดได้ก็เนี่ยคือดีนะคะ ก็ก็เลยแบบชอบ แล้วคือตอนแรกเราไอ้ลายเนี้ย ไม่ไม่แน่ใจเราเคยบอกหรือเปล่า คือเราอะเคยใช้โฟมล้างหน้าที่เป็นหลอดนะคะ เป็นโฟมล้างหน้า แต่ของเขาอันนั้นตอนแรกเราไม่ได้ซื้อ แต่เราซื้ออย่างอื่นแล้วก็ได้แถมหลอดมา ซึ่งหลอดปริมาณก็เยอะมากเลยห้าสิบ ห้าสิบมิลลิเมตร เอ้ย มล ห้าสิบ มล เออ ซึ่งมันเยอะ อันนี้คือตัวแถมนะ เราก็ใช้พวกเฮ้ยมันรู้สึกเฮ้ยมันดีมาก หน้ามันนิ่มมากแบบ นิ่มไม่แห้งตึงไม่มีเอียดแน่นอนไม่แห้งตึงเลย แล้วหน้านิ่ม นิ่มนุ่มแบบหูดีมากอะ่ะ เราชอบ เราก็เลยรู้สึกเฮ้ยลายนี้เราชอบมากๆ ซึ่งเป็นลายนี้นะคะ เกี่ยวกับ น้ำนมข้าว แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เหมือนแบบเป็นครีมเช็คเครื่องสำอาง เราก็เลยซื้อมาลอง เพราะว่าเราก็อยากหาตัวตายตัวแทนแทนมาเอ่อแบบแทนมาเรียโค ด้วย แล้วก็ราคาที่ประหยัดลงมาด้วยนะคะ ก็เลยลองนี้ ถือว่าใช้ได้ work มากๆ ดูหน้าสด หน้าสดเลยเห็นใต้ตาดำโทรมนิดนึงนะ แต่ที่ขาเนี่ยอย่าลืมนะคะ เพราะว่าแสงอัด <laughs> แสงอัดจากไฟข้างหน้าเราก็อาจจะนิดนึงเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็จะมีคลิปแค่นี้แหละ คลิปง่ายๆ ง่ายๆ คลิปไม่มีอะไรเลย ก็จะเป็นใช้ให้ดูเป็นยังไง รีวิวเป็นในตัวว่าเราซื้ออะไรมานะคะ ก็จะเป็นสองตัวนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันเยอะๆด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ คลิปดูคลิปใหม่ๆก่อนคนอื่นแบบไม่พลาดคลิปใหม่ๆอะไรเงี้ยสำหรับที่แบบว่าเฮ้ยใคร อยากดูคลิปใหม่ทันทีก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนจากกุลนะคะ บ๊ายบาย